พลตำรวจเอกกิตติรัฐ พันธุ์เพ็ชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน กรณีที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาล อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ออกมาพูดว่าพลตำรวจเอกกิตติรัฐทำงานแบบเล่นละครปาหี่ในการจัดการปัญหาแก๊งสแกมเมอร์ว่า ขอน้อมรับคำวิจารณ์และขอขอบคุณเพื่อที่จะนำคำตำหนิเหล่านี้ไปพัฒนาตนเอง แต่ยืนยันว่าตำรวจทั่วประเทศรู้ดีว่าทำงานเป็นอย่างไร ทุกคนรู้และเห็นว่าตนทุ่มเทกับการทำงานอย่างไร โดยเฉพาะสภ.ในพื้นที่ชายแดน ซึ่งตนก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเป่าประกาศให้ใครเห็นว่าตนทำงานอย่างไร ส่วนข้อมูลที่อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกมาเปิดเผยไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองหรือว่าข้าราชการตำรวจที่เกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์ก็ขอให้นำมามอบให้กับตำรวจ พร้อมที่จะดำเนินการสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริง ยอมรับว่าท่านเป็นคนเก่ง แต่ถ้านำข้อมูลมาให้ก็จะถือว่าเป็นพลเมืองดี ซึ่งตนยืนยันว่าถ้าหากเป็นข้อมูลจริง ก็จะดำเนินการลงโทษทันที โดยยกตัวอย่างล่าสุดที่มีคำสั่งให้รองผู้กำกับการสน.ดอนเมืองออกจากราชการ และตนก็เชื่อมั่นในการสืบสวนของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางทำให้การแก้ไขปัญหาสแกมเมอร์ที่ผ่านมา ทุกกองบัญชาการมีการทำงานกันอย่างหนักมาอย่างต่อเนื่อง มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ในหลายพื้นที่ ไม่ใช่แค่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ แต่เป็นความร่วมมือจากหลายๆหน่วยที่เกี่ยวข้อง ถ้าหากจะให้บรรยายต้องใช้เวลานาน แต่ถ้ามีโอกาสตนจะพาสื่อมวลชนขึ้นไปดูที่ศูนย์วอลลุ่มสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อเผยแพร่ให้ประชาชนได้เห็นการทำงานของตำรวจ สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน